สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สับยิงเกมเมอร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องตึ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 งโยโย่นะครับ เข้าสู่เกมกันดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับ เข้าสู่เกมนะ อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะครับ ต้องรีบโดดนะ เดี๋ยวเครื่องบินจะระเบิดแล้วนะทุกคนเริ่มเอ็นไปเอ็นมาเลยครับ โดดกันเลยนะเครื่องบินระเบิดไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่เมือง โพชินกนะครับ ก็กลับมาเล่นครั้งแรกนะครับ ในรอบ1ปีนะครับ ก็ห่างหายไป1ปีนะสำหรับ คนดีคนเดิมนะ คนดีนครปฐมนะครับ อุ๊ย ได้ยินไหมทุกคนได้ยินเสียงคนลงด้วยนะครับ มีคนลงนะ มีคนลงกับเราด้วยนะ เดี๋ยวหาก่อนนะหาอยู่ไหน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  ถือปืนถือปืนวิ่ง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 อยู่ไหนอยู่นะเอ้าอยู่นี่เองโอ้ยยิงยิงโอ้โหยิงไม่ถูกแล้วทุกคน ผมกลับมาหัดเล่นใหม่นะก็จะลกๆนิดนึงนะทุกคนอ๋อนู่นนู่นวิ่งอยู่นู่นนะทุกคน เรียบร้อยครับ
Wow.
โอ้โหนะ ห่างหายไปนานนะครับ สำหรับเกม Free Fire ก็1ปีเลยนะครับที่ไม่ได้เข้าเกม Free Fire เลยนะครับ ก็ห่างหายไปนานพอสมควรนะมือไม้ก็เริ่ม ที่จะแข็งแล้วนะครับ นอกจากมือไม้แข็งแล้วนะอย่างอื่นก็ แข็งด้วยนะครับ นั่นก็คือขาแข็งนะครับ
Oh no!
ยืนเล่นนะยืนเล่นจนขาแข็งกันเลยทีเดียวนะ ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะทุกคนนะ นี่ลองปืนใหม่นะนี่ปืนใหม่นะ ก็เห็นนะได้ดูรีวิวใน ช่อง YouTube มานิดหน่อยนะ เป็นปืนลูกซองนะ ลูกซองอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ยิงไป1นัดนะ ยิงได้ทีละนัดนะลูกซองอันนี้แล้วมันจะระเบิดด้วยนะ ยิงตุ้มไปแล้วมันก็มีระเบิดอีกแป๊ะหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะ เราจะฟาร์มกันอยู่ที่เมืองนี้ก่อนนะ โพชินกแล้วมีคนยิงกันนะด้วยนะ ทางฝั่งนู้นนะ เห็นจุดแดงๆนะครับ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะ โพชินก เมืองนี้นะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับ จะเข้าไปบวกตอนนี้เดี๋ยวก็ จะ ตุยต้นเกมนะ เดี๋ยว จะไม่ได้คะแนนนะ เดี๋ยวคะแนนจะน้อยนะโอ้ยเอาสักดีมั้งเอาสักดีมั้ง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวขึ้นไปยิงข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะไปนี่เราไปแอบซ่องหน้าต่างนะ ช่องนะ ซ่องอะไรล่ะ โอ้ยเนาะ ไหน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 หมุนหมุนหมุน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะหา เห็นไอ้วอลตั้งอยู่แล้ววิ่ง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 นะ โอ้โห ใจเย็นก่อนดีกว่านะครับ เปิดก่อนเดี๋ยวได้บูดนะมาดักบันไดนะเรามีลูกซองนะเราไม่กลัวอยู่แล้ว อ๋อมาแล้วมาแล้วนี่กำลังไฟกันเลยยิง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 สับยิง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 แตกครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะไม่ใช่เนี่ยแตกสองไงมีตัวนึงมีตัว
Double kill.
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงไอ้วอลนี้นะครับ เอาไงเอาไงเอาไงอยู่ตรงมุมตึกนะมุมตึกโอ้ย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 โดนยิงโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านนะพันยาพันยาพันยา หลบเข้าบ้านมาพันยาก่อนนะทุกคน ยังอยู่นะโอ้เมืองโพชิโนะก็คนเยอะพอสมควรนะ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงโอ้โห ดูนะ ห่างหายไปนานนะมือไม้ดูยิงเข้ากำแพงนะ ก็ต้องลองเล่นอีกสักพักหนึ่งนะครับให้มันเข้าไม้เข้ามือก่อนนะ เห็นตัวนะเห็นตัวอยู่ตรงนู้นครับ ก็ใจเย็นนะเล่นใจเย็นครับ ไม่ต้องผีผามไม่ต้องรีบ มาโอ้ยโดนอีกแล้วนะ ต่อเจ็บซะด้วยนะเดี๋ยวพันยาก่อนนะดูยืนพันยาอ๋อเข้ามาแล้วนี่เรียบร้อยแล้วแตกครับแตกสามนะสวยพี่สวยนะวิ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย
Triple kill.
เรียบร้อยนะสับยิงสับยิงสับยิงกันเลยทีเดียวนะครับมาอีกตัวมาอีกตัวสับยิงโอ้โหยิงไม่โดน ทุกคนยิงไม่โดนนะทุกคนก็ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะปาอะไรไปก่อนไม่รู้นะ-10ด้วยนะเลือดลดด้วยนะเอาไงเอาไงเอาไง เอาไงโอ้โหตั้งไอวอลขึ้นมาบนบ้านเลยนะทุกคน เอาไอวอลศัตรูนะเดี๋ยวจะขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะไปดักบันไดนะให้มันขึ้นมาก่อนนะจะได้ดักยิงมัน นี่นะมาแล้วเดี๋ยวเรามาดักบันไดนะเรามีลูกซองเราไม่กลัวอยู่แล้วนะทุกคนระยะประชิดนี่แน่นอนนะมาแล้วทุกคน
Quadra kill.
เรียบร้อยครับแตกครับแตกสี่ครับสวยพี่สวยกันเลยทีเดียว โอ้โหนะครับ ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะเดี๋ยวพันยาก็หายนะครับ เอาไงต่อเอาไงต่อนะมันยังมีอยู่อีกนะโพชิโนนี่ คนมาลงเยอะพอสมควรนะครับ เอาไงต่อดีนะไปดีกว่านะไปดีกว่านะ เดี๋ยวไปหาฟาร์มของไปเรื่อยๆนะ เผื่อเราจะได้อาวุธที่ดีกว่านี้นะครับก็อันนี้เป็น XM8 นะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเล่นไม่เก่งนะคือปืนอะไรก็ไม่เก่งทั้งนั้นแหละ <laughs> บูลลี่ตัวเองนะปืนอะไรก็ไม่เก่งทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะตรงนี้มีหลายกล่องอยู่นะกล่องที่ศัตรูตุยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่นะก็4 คิวนะหวานหวานนะหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวฟาร์มของก่อนไปเรื่อยๆนะครับระหว่างฟาร์มเราก็ต้องระวังด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเผื่อจะนี่นะครับเรามา พรมนะพรม แปลงร่างได้ด้วยก็จะมีของออกมานะครับให้เราฟาร์มให้เราเก็บนะ ดูนะมีปืนอะไรอ๋อ ได้ปืน AC นะครับ AC 80นะครับ AC 80นะครับไม่ใช่ AC มิลานนะทุกคน AC 80นั่นเองนะครับเป็นปืนนะ เป็นปืนไรเฟิลนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะเห็นจุดแดงๆนะยิงกันอยู่แถวนี้นะไม่รู้อยู่ไหนนะส่องส่องส่อง ส่องก็ระวังด้วยนะครับส่องแบบนี้หัวหลุดได้นะทุกคน มีโอกาสนะครับ มีโอกาสตุยได้นะ พวกสวนมาทีเดียวนี่ตุยเลยนะทุกคน นี่ก็ลงแรงนะลงแรงนัดเกมแรกนะครับเกมแรกของเรานะครับ สำหรับคนดีนครปฐมนะครับ ในชื่อสับยิงเกมเมอร์นั่นเองนะครับก็ช่องสับยิงเกมเมอร์นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่ไหนนะอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไปดีกว่านะ ออกมาดูนอกบ้านนะก็ยังยิงกันอยู่นะโอ้ยิงกันไม่ตุยสักทีนะทุกคน โอ้เนาะ คือยิงกันนานแท้สูพวกสูคือยิงกันนานแท้เจ้ายิงกันบ่โดนดิ สูคือยิงกันบ่โดน ไปดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่านะวงเริ่มบีบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เข้าวงกันดีกว่านะเดี๋ยว เข้าวงยากนะเดี๋ยวขอซื้อของในตู้นี้ก่อนนะครับ เป็นตู้นะครับตู้กดของนั่นเองนะครับ ขอกดของนิดนึงนะเติมนะ ขาดเหลืออะไรก็เติมได้นะเกาะ2แล้วก็ซื้อเกาะ3ได้นะมีหมวก3เกาะ3ให้ซื้อนะมีคนยิงกันอีกแล้วนะอยู่ฝั่ง ทางโรงเรียนนะโรงเรียนโพชินกนะครับ ก็เอาไงดีเอาไงดีเอาสักหน่อยดีไหมโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยไม่เอาแล้วไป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  เข้าวงก่อนนะวิ่งวงบีบวงบีบนะเจ็บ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 ด้วยนะ เข้าวงเรียบร้อยแล้วนะครับนู่นวงต่อไปนะอยู่นู่น เดี๋ยวเราค่อยเข้าวงเนาะ เราดักยิงตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมี ศัตรูหลงมาทางนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นลงแรงเก็บแต้มนะครับ ตอนนี้ก็ยัง เข้ามาเล่นใหม่ก็อยู่ silver เลยนะครับ <laughs> ก็เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนะโอ้มีคนยิงกันอยู่ใน โรงงานด้วยนะทุกคน มีคนยิงกันนะจุดแดงขึ้นอยู่ในโรงงานนะเราอ้อมไปทางซ้ายดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวแอบไปดู กล่อง AirDrop สักนิดหนึ่งนะว่ามีอะไร ดีมีอะไรเด็ดให้เราได้ หยิบจับมาใช้ได้บ้างนะทุกคน นี่นะครับมีอะไรเอ่ยมี SVD นะ SVD โอเคนะเราจะเล่น SVD นะทุกคน SVD ก็เป็นปืนยิงแรงนะยิงแรงยิงดีนะครับ ก็ เหมาะสำหรับเราอยู่แล้วนะเราสายสับนะครับเอ๊ะในโรงงานก็ยิงกันไม่ตุยสักทีนะทุกคน ยิงสงสัยยิงกันไม่โดนนะยิงไม่ถูกนะยิงบ่ถึก ยิงกันบ่ถึกหรือจังได้สู คือยิงกันบ่ถึก นะ เอาไงดีเราเอาไงดีนะเราจะเล่นริมรั้วเลยยืนยิ้มที่ริมรั้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะเข้าไปแจมเขาสักหน่อยแล้วกันนะ วิ่งติดอีกนะทุกคน นี่นะผลของการที่แบบห่างหายจาก เกมไปนานนะไม่ได้เข้าเกมเล่นมาเป็นปีนะเราขึ้นมาตรงนี้ดีกว่านะโอ้ยได้แล้วทุกคนทุกคนยิงซับยิงซับยิงซับยิง ไม่โดนนะซับยิงซับยิงโดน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 ซับยิงซับยิงซับยิงโอ้โหไม่ตุยนะทุกคนเอาตกตก เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่นะทุกคนขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ นี่ขึ้นมาใหม่นะอุ้ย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 โดนยิงโดนไอ้บอยวะ โอ้โหนะพอขึ้นมาก็โดนเลยนะเอาละครับโดดมาครับซับยิงแล้วแตกครับแตกเรียบร้อย
Dominating.
นี่ SVD นะแรงนะครับทุกคน SVD นี่ อย่านะอย่านะทุกคน สับถีโดนไปนี่เป็นร้อยนะครับโดน2เม็ดนี่ล่วงนะสำหรับ SVD เนี่ยไปดีกว่านะทุกคนเดี๋ยววงบีบนะวงอยู่ทางนู้นนะครับ เราวิ่งอ้อมซ้ายไปดีกว่านะครับ เราจะไปเข้าวงกันนะทุกคน คือข้างหน้ามีตัวนะข้างล่างนะบ้านนะบ้านข้างล่างข้างล่างมีตัวนะบ้านอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนซับยิงซับยิงซับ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 ยิงซับยิงซับยิงซับยิงโอ้โหตั้งไอวอลก่อนนะทุกคน เลือดลดเลือดลดนะ โอ้ประมาทไม่ได้นะเดี๋ยวหันดูหลังด้วยนะทุกคนไปยิงข้างหน้าแล้วไม่ได้ดูหลังเนี่ยหลังมา โดนสอยหลังนี่ล่วงเลยนะทุกคน เล็งเล็งซับยิงซับซับซับยิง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  ซับยิงซับยิงเรียบร้อยแตกครับแตกครับแตกเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะทุกคนอุ้ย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 หลังหลังโดนหลังยิงซับยิงซับยิงเอาล้มนะล้มนะ เนี่ยครับซ้ำนะต้องซ้ำรีบซ้ำรีบซ้ำซับยิงซับยิงเรียบร้อยนะ
Rampage.
เพื่อนน่าจะมีที่ชุบตัวเองนะยิงล้มนะโอ้ยทางนี้ทางนี้นะครับ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงไปดู airdrop ก่อนนะเผื่อมีของอะไรให้เราใช้ได้นะ มีอะไรไหมโอ้ย ได้ยาใหญ่มาก้อนหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ยิงเอายิงพื้นนะทุกคน <laughs> เนี่ยห่างเหินนะห่างเหินไปนานนะสำหรับเกม Free Fire นะไม่ได้เล่นมา1 ปีนะ เอ๊ะอยู่ไหนเอาวิ่ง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 ซับยิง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 ไม่โดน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 ซับยิงไปโดนไม่โดนโดนไป1นัดนะโดนไป เม็ดสุดท้ายโดนไป60นะโอ้โหแรงนะครับ ดีนะเอาไงดีเอาไงดีลงไปตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวตั้ง ice wall ก่อนนะทุกคน ตั้ง ice wall ก่อนนะบังไว้ก่อนนะ ตั้งกันไว้ก่อนนะเผื่อ วิ่งสวนมายิงเราหงายเงิบเลยนะโอ้วิ่งไปนู่นแล้ววิ่ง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 สับยิงสับยิงสับยิงแตกครับแตกสวยพี่สวยนะ แตกสวยพี่สวยนะที่เหลืออยู่ไหนนะที่เหลือน่าจะอยู่ทางหอนาฬิกานะครับเอาไงดีเอาไงดี เราเนี่ยเอาไงดีเราจะไปทางไหนเอาไงอะ เอาละครับตอนนี้นะเหลืออยู่3นะเหลือ3นะเหลือ3คนนะครับก็รวมเราด้วยนะ ศัตรูน่าจะอยู่หอนาฬิกานะเดี๋ยวเราลอง สโคปดูก่อนอุ้ยแดงๆแวบๆนะ น่าจะอยู่หอนาฬิกานะโอ้นั่นไงนั่นไงสับยิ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 งนะโอ้โห สับยิงนะยิงอะไรไม่รู้นะยิงไม่โดนเลยนะครับทุกคน สับยังไงโอ้นี่นี่นี่สับยิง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 สับสับแตกครับแตกแล้วนะโอเคนะเหลือหนึ่งหนึ่งเอาสับยิงต่อเลยนะสับยิงสับยิงสับยิงนะ โอเคแล้วเหลือ1-1นะเราก็ยังไม่ออกไปนะเพราะว่าวงอยู่ทางนี้นะเรา วงจะบีบทางศัตรูนะเดี๋ยวเราต้องยิงตรงนี้นะสับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดนะบูย่านะบูย่าแรกนะของการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเรานั่นเองนะเป็นบูย่าครั้งแรกเลยนะครับทุกคน